จริงหรือไม่ที่คนไทยไม่อยากมีลูก เปิด 4 เหตุผลนะครับจากสภาพัฒน์ที่อธิบายว่าทำไมคนไทยยังโสด และ 4 ข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลแก้ปัญหาคนไทยครองโสดจะมีอะไรบ้าง แล้วคิดว่าจะช่วยได้หรือเปล่า อยากรู้ดูนี่ครับ ปัจจุบันนะครับประเทศไทยของเราพยายามผลักดันนโยบายส่งเสริมการมีลูกในหลากหลายมิติครับแต่ถ้าเกิดดูจากรายงานภาวะสังคมไทยในไตรมาสแรกของปีนี้ของสภาพัฒน์ที่ออกมาเขาบอกว่าก่อนจะให้คนมีลูกเนี่ยควรจะให้คนเนี่ยมีคู่ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าปัจจุบันมีคนไทยครองโสดมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงวัยเจริญพันธุ์ที่โสดถึง 40.5% โดยมี 4 ปัจจัยนะครับที่เขาบอกว่าส่งผลต่อการเป็นโสดซึ่งสภาพัฒน์อธิบายไว้แบบนี้ครับ 1 ครับค่านิยมสังคมของการเป็นโสดจากในกลุ่มซิงค์นะครับหรือว่าเป็นคนโสดที่เน้นหารายได้เพื่อใช้จ่ายสำหรับตัวเองไม่อยากมีลูกซึ่งเขาพบว่าความโสดนั้นแปรผันตามรายได้ครับอย่างเช่นยิ่งรายได้สูงขึ้นยิ่งมีแนวโน้มที่จะเป็นโสดมากขึ้นแต่ก็มีบางกลุ่มเหมือนกันที่มีความไม่พร้อมทางเศรษฐกิจจึงตัดสินใจครองโสดพบว่ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่ระดับการศึกษาไม่สูงนักครับทำให้มีความสามารถในการหารายได้ที่จำกัด 2 ครับปัญหาความคาดหวังทางสังคมต่อการมีคู่โดยข้อมูลจาก Meet and Lunch ประเทศไทยระบุว่าผู้หญิงกว่า 76% นะครับจะไม่เดทกับผู้ชายที่มีรายได้น้อยกว่าและ 83% จะไม่คบกับผู้ชายที่มีส่วนสูงน้อยกว่าขณะที่ผู้ชาย 59% จะไม่คบกับผู้หญิงที่ตัวสูงกว่าและ 60% จะไม่เดทกับผู้หญิงที่เคยหย่าร้าง 3. ไม่มีโอกาสพบปะผู้คนจากข้อมูลเขาพบว่าคนโสดมีชั่วโมงการทำงานสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั้งประเทศอีกทั้งกรุงเทพเองยังติดอันดับ 5 ของเมืองที่แรงงานทำงานหนักที่สุดในโลกเรียกว่าทำงานจนไม่มีเวลาหาคู่กันเลยทีเดียวครับ 4 นโยบายส่งเสริมการมีคู่ของไทยยังมีไม่มากนักและก็ยังเน้นไปที่กลุ่มคนโสดที่มีความพร้อมขณะที่ในต่างประเทศเขามีแนวทางส่งเสริมการมีคู่ที่ครอบคลุมไปถึงการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเรียกว่านโยบายอาจจะตรงเป้าและจูงใจให้คนมีคู่มากกว่าของไทย นำไปสู่ 4 ข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลครับคือ 1. การสนับสนุนเครื่องมือการแมทชิ่งของคนโสดพูดง่ายๆคืออาจจะให้ภาครัฐเข้าไปร่วมมือกับผู้ให้บริการแอปหาคู่ให้คนโสดสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น 2. ส่งเสริม work life balance แทนที่จะ work life balance แบบในปัจจุบันเพราะคนไทยเนี่ยทำงานหนักจนมองว่าแหมเอาเวลาไปพักก่อนไหม 3. ครับยกระดับทักษะที่จำเป็นเพื่อเพิ่มความก้าวหน้าและรายได้ซึ่งคนโสดเองอาจจะมีโอกาสได้พบรักในระหว่างการฝึกอบรมพวกนี้ได้อีกด้วยนะครับและ 4. ส่งเสริมกิจกรรมการมีส่วนร่วมทางสังคมเพื่อคนโสดได้มีโอกาสพบปะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆเป็นยังไงครับ 4 สาเหตุและอีก 4 ข้อเสนอแนะเพื่อนๆคิดว่าจะช่วยแก้ปัญหาความโสดของคนไทยได้หรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องขำๆนะครับแต่ในหลายประเทศต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่เพราะเมื่อคนโสดมากอัตราการเกิดหรือการมีลูกก็น้อยก็จะมีผลต่อสัดส่วนประชากรในวัยแรงงานก็คือจะไม่มีคนทำงานแล้วก็จะกระทบกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคตอีกด้วยครับ